สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวถึงลูกสาวน้องปีใหม่หลังต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่จากกรณีดราม่าเมื่อทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์โพสต์ข้อความขอให้น้องปีใหม่มาเจอปู่ย่าบ่อยๆหน่อยโควิดหมดแล้วจนโดนมองคล้ายสงกรานต์แซะแอฟ ทักษอรเมื่อวันแม่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยทางด้านสงกรานต์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องปีใหม่และคุณย่าพร้อมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันแม่ครับขอให้หลานมาเจอปู่ย่าบ่อยๆหน่อยนะครับโควิดหมดแล้วนะครับเจอยากกว่าแจ็คสันหวังก็คนนี้แหละครับผมซึ่งงานนี้ทำเอางานเข้าสงกรานต์เตชะณรงค์แซะอดีตเมียแอฟ ทักษอรอีกทั้งเวลาต่อมายังได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีสงกรานต์เตชะณรงค์เอาไว้ว่าถ้าคุณพ่อว่างก็ไปรับสิคะแม่เขาก็มีการมีงานทำอาคาซึ่งงานนี้สงกรานต์เตชะณรงค์ก็ไม่แผ่วตอบกลับชาวเน็ตว่าพร้อมรับตลอดครับแค่รับโทรศัพท์และระบุวันเวลาครับต่อมาทางด้านแอฟ ทักษอรส่งลูกสาวน้องปีใหม่ไปเยี่ยมคุณปู่ไพวงศ์หลังมีดราม่าสงกรานต์แซะแอฟ ทักษอรโดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณปู่ไพวงศ์นั้นก็ปลื้มปริ่มสุดๆออกมาโพสต์รูปคู่กับหลานสาวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าสองเสือสาวมาเยี่ยมสิงห์เฒ่าแห่งโบนันซ่าล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรโพสต์ถึงลูกสาวน้องปีใหม่ครั้งแรกหลังดราม่าโดนสามีแซะโดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับลูกสาวน้องปีใหม่พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเช้าตรู่วันนี้กับการเปิดเทอมวันแรกในโรงเรียนใหม่ภูมิใจลูกสาวแม่กระตือรือร้นเตรียมพร้อมรับสิ่งใหม่ด้วยความมั่นใจไม่ทำให้แม่เป็นห่วงเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ